ก่อนที่เราจะออกไปนะคะ ทุกคนนี่เรามาเติม อันนี้กันก่อนนะคะเป็นวีซีนะคะแล้วก็ challenge ตัวเองนะคะทุกคนวิ่งภายในหนึ่งเดือนนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็หลังจากที่ วิ่งเสร็จนะคะดู ตอนเย็นนะคะหลิวทำอะไรก็ เดี๋ยวไปตามดูกันนะคะทุกคนก่อนที่เราจะออกไปนะคะ ทุกคนนี่เรามาเติม อันนี้กันก่อนนะคะเป็นวีซีอ๋อไม่ได้โฆษณาทุกคนแต่ขอกินกันนะคะ อร่อยมากทุกคนทับทิม อร่อยมากทั้งหมดอยู่สามรสนะทุกคนก็จะมี เป็นมะนาวนะส้มแล้วก็ทับทิมแล้วก็ยังมีเป็นเบอร์รี่ด้วยค่ะทุกคนมีทั้งหมดสี่รสนะคะอันนี้เป็นรสทับทิมเรานะคะจะเตรียมตัวไปวิ่งกันนะทุกคนคือตอนนี้ จริงๆอ่ะปกติจะไปวิ่งห้าโมงใช่ไหมทุกคนด้วยความที่ตอนนี้คือแดดอ่ะมันร้อนอยู่เหมือนกันสักพักประมาณแดดแบบว่าร่มๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปวิ่งกันนะคะทุกคนตอนนี้ค่ะเราก็ challenge ตัวเองนะคะทุกคนวิ่งภายในหนึ่งเดือนนะคะเราจะมาดูผลลัพธ์ว่าเออจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือยังไงนะคะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามนะคะจนถึงวันสุดท้ายเมื่อไหร่เราจะมาอัปเดตกันค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี้ กางเกง พร้อมที่จะไปออกกำลังกายแล้วค่ะทุกคนไปกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคนก็จะไปวิ่งตรงหมู่บ้านตรงนู้นนะคะทุกคนพอดีจริงๆหลิวก็มาวิ่งตรงนี้แหละแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นที่เราเคยวิ่งมาก่อนนะคะแต่ว่าตรงนู้นอะ พื้นที่จะกว้างหน่อยนะคะทุกคนแต่ก็ มันก็พอมีรถขับไปขับมานะทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะคะก็ต้องเดินทางอีก ยาวไกลนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น แล้วตอนนี้เราก็ มาถึงที่เราวิ่งแล้วนะคะนี่เห็นไหมมันก็จะกว้างแล้วเมื่อกี้นะคะลืมถ่ายเพราะว่า เราเพิ่งวิ่งไป หนึ่งรอบนะคะ คือตอนนี้ เหงื่อออกแล้ว ก่อนตรงเสื้อข้างหน้าก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็กำลังจะเดินพักนะคะ ให้หายเหนื่อยก่อนก็โอ๊ยเหนื่อย พูดแล้วเหนื่อย เดี๋ยวขอเตรียมตัวไปวิ่งก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็หลังจากที่วิ่งเสร็จนะคะดู โซ่หมดเลยทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคนกะว่าจะกลับตอนหกโมงครึ่งเราจะแวะไปนั่ง ที่สนามเด็กเล่นกันนะคะทุกคนเจอกันที่สนามเด็กเล่นนะคะทุกคน ไป ตอนแรกนะคะ ทุกคนเรากะว่าจะมาเล่นนั่งเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ แต่ว่า มีเด็กนะคะเล่นอยู่เราก็เลย ไม่ไปเล่นดีกว่านะคะทุกคนเพราะตอนนี้ก็คือ หกโมงครึ่งกว่าแล้วทุกคนเนี่ยจะกลับไปอาบน้ำแล้วก็คือเหนียวตัวสุดๆเลย เจอกันที่บ้านนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนรอบแรกไม่เท่าไหร่แต่หลังๆอ่ะก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะทุกคนได้เหงื่ออยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะทุกคน เห็นไหม ก็เดี๋ยวเรานะคะ จะขอตัวไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะวาไปนะคะทุกคนว่าแบบว่าแต่งตัวแบบอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่ ตอนนี้ค่ะก็อาบน้ำเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบที่หลิวทำคลิปแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปล่างนี้นะคะ ว่าอยากให้หลิวทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะหลิวก็ต้องขอลาต่อไปก่อน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย